ความระมัดระวังด้วยนะครับท่านผู้โดยสารที่ยืนรอการโดยสารนะครับอย่าล้ำเส้นสีเหลืองออกไปนะครับ ขณะนี้ขบวนรถกำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบนะครับท่านผู้โดยสารอย่ายืนชิดขอบชานชาลาล้ำเส้นสีเหลืองออกไปนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ สามสิบสอง นะครับ ชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับกำลังเข้า สถานีศาลายานะ วันนี้ได้ ห้าสองศูนย์สี่ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตู้เสบียงนะครับ รถก็เริ่ม ผุแล้วนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลา